Must be hard not seeing her more. So why don't you? I mean, she obviously really needs her father around.
What, you're in fucking social services now?
No, no, I mean, I'm just saying, I'm... It must have been fairly tense for you to leave.
ในวันนี้เป็นวันดีที่มีดาวเป็นพยาน ไม่มีแหวนไม่มีทอง มีแค่ฉันและก็เธอสมรสกันในคืนที่เหน็บหนาว เดือนและดาวช่วยเป็นพยานที่ ปั่นจักรยานที่มันลากกระป๋อง มีแมลงกำลังเลี้ยงฉลองหยาดหยดค้างที่มันตกลงมา ไม่ต้องกลัวฉันจะคอยบัง อย่าไปกลัวอะไรเลยนะ ฉันจะอยู่กับเธอจนวันสุดท้าย
ฉันรับประกันเธอจะมีแค่เราและเสียงเพลง อาจไม่มีบ้านหรูแต่มีที่อู๋คอยเทคแคร์ ถ้าไปดื้อที่ไหนพี่จะคอยตามไปดูแล รักของเราไม่เหมือนใครและพี่จะดูแลจนวัน
และเธอก็คือเจ้าสาวฉันก็คือเจ้าบ่าว คนในงานคือดาวบาทหลวงก็คือพระจันทร์ บอกรักกันอยู่อย่างนั้น หวังเอาไว้สักวัน เมื่อเธอกับฉันจะได้เคียงคู่กันตลอดไป
ในวันนี้เป็นวันดี ที่มีดาวเป็นพยาน ไม่มีแหวนไม่มีทอง มีแค่ฉันและก็เธอ
เอ ท่ามกลางดวงดาวจะพัดพาจะอยู่ดูแลเธอไม่ให้ผู้ใดมาย่างกาย เธอคือสิ่งเดียวและยังสำคัญและยังอยู่ข้างกายจะมีแค่เธอเท่านั้นได้โปรดเชื่อฉันได้โปรดจงอยากดูแลเธอถึงฉันไม่ได้เรื่องเลยจะไม่ผิดหวังว่าฉันคิดถึงแต่เรื่องเธอ บอกรักเธอจะไม่พูดให้มากความจะจะทำให้เธอเห็นในคนละเป็นมากตา
สมรสกันในคืนที่เหน็บหนาว เดือนและดาวช่วยเป็นพยานที่ ปั่นจักรยานที่มันลากกระป๋อง มีแมลงกำลังเลี้ยงฉลอง
Falling in love, they're gonna spend the rest of their lives together. And so I go to the airport to pick her up, and she just comes out with it first off. Whole story. The next day, bags are all packed, and we're telling Violet what's gonna happen.
So what did happen?
He choked. He got on the